สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้ผมจะมาบอกถึง ห้า วิธีนะครับ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาว มีความสุขและแข็งแรงขึ้นนะครับ และผมเชื่อมั่นเลยนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยทำตาม ห้า วิธีที่ผมบอกนี้นะครับ ท่านจะแข็งแรง มีความสุขขึ้น มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เอาละ ข้อที่หนึ่งครับเพื่อนๆครับ ท่านจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีสองวิธีนะ วิธีหนึ่งเขาเรียกว่า aerobic exercise นะ aerobic ก็คืออย่างเช่นการวิ่งว่ายน้ำขี่จักรยานนะ หรืออีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า anaerobic exercise หรือสมัยนี้จะพูดให้เทอมสมัยใหม่หน่อยเขาเรียก strengthening exercise ก็ได้นะ weight training อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือการออกกำลังกายที่ไปตามโรงยิมอะนะ แล้วท่านเห็นคนยกเวทบาร์เบลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ นะ การออกกำลังกายทั้งสองอย่างเนี่ยเราควรจะทำด้วยไปด้วยกันนะ เพราะว่า aerobic exercise เนี่ยมันทำให้ระบบหัวใจเนี่ยสูบฉีดกล้าม สูบฉีดเลือดเนี่ยไปได้ทั่วทั้งร่างกายโดยเฉพาะที่สมองด้วยนะ การออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงของโรคทางเมตาบอลิกได้นะ เช่น โอกาสที่จะเกิดโรคเบาหวาน โรคไขมัน สูงขึ้นนะ ไขมันพอกตับอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะลดโอกาสที่จะเกิดเมตาบอลิกเหล่านี้ได้นะ ในขณะที่การออกกำลังกายแบบที่ใช้แรงต้านนะ weight training exercise เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะ ซึ่งงานวิจัยหลายงานสรุปมาตรงกันแล้วนะครับว่าการที่คนที่อายุมากขึ้นและมีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ยนะครับ จะเป็นกลุ่มคนที่มีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายให้ครบทั้งสองแบบนะครับ เอาประมาณยังไงดีนะ สมมุติว่าเพื่อนๆออกกำลังกายแบบ aerobic exercise เนี่ยนะครับ เอาสักประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์แล้วกัน เอาประมาณนี้นะครับ ถ้าจะแบ่งง่ายๆก็อาจจะออกกำลังกายสักวันละ สามสิบ นาที อาทิตย์ละ ห้า ครั้ง อย่างนี้ใช้ได้เลยนะครับนะ และในช่วงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องเสริมนะ พวก weight training เข้าไปด้วยนะ สัปดาห์ละ สองหนนะ เพื่อให้เลี้ยงมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยนะ ให้มันยังมี mass มี muscle mass อยู่นะครับ ซึ่ง muscle mass นี่แหละ มันจะเป็นตัวเผาพลังงานต่างๆนะ ป้องกันไม่ให้เราเนี่ย อ้วนง่าย แล้วก็พอเราไม่อ้วนเนี่ยโรคทางเมตาบอลิกต่างๆ เช่น เบาหวานความดันไขมันนะ โรคอ้วนลงพุง โรคไขมันพอกตับ อย่างเงี้ยนะ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดเป็นน้อยนะ ถ้าท่านมีมวลกล้ามเนื้อและออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองครับ เพื่อนๆควรจะกินนะ กินอาหารที่เขาเรียกว่าครบหมู่นะ ครบหมู่นะ โดยเฉพาะเน้นนะ เน้นไปที่ผักผลไม้ที่รสชาติไม่หวานจนเกินไปนะ อาจจะประกอบไปด้วย ผักสีเขียวต่างๆ หรือผักหลากสีไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะกินพวกธัญพืชนะ ถ้าไม่แพ้นะ ถ้าไม่แพ้นะครับ ต้องดูด้วยว่าท่านแพ้ธัญพืชแบบไหนนะครับ เกรนต่างๆนะ โปรตีนเนี่ยนะก็ได้จากพวกไข่เนื้อนะ โดยเฉพาะเนื้อขาวทั้งหลาย เช่นเนื้อปลานะครับ เนื้อไก่เป็นต้นนะ พวก red meat เนี่ยก็พยายามน้อยหน่อยนะ แต่ผมเชื่อว่าเป็นอาหารของโปรดของใครหลายๆคนนะครับ ตัวไขมันนะ ไขมันก็กินไขมันดีนะ โดยเฉพาะพวกโอเมก้าสาม โอเมก้าเก้านะ โอเมก้าสามเนี่ย เราพบได้ในพวกน้ำมันปลาต่างๆนะครับ โอเมก้าสามเนี่ยนะมีผลมากๆเลยนะต่อลดการการลดการอักเสบของร่างกายและนะในตัวโอเมก้าสามเนี่ยมีกรดไขมันอยู่ตัวหนึ่ง นะครับชื่อว่า ดี เอช เอ นะตัว ดี เอช เอ เนี่ยเป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบของสมองครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆกินนะพวกปลาหรือ ดี เอช เอ เนี่ยนะไขมันปลาเนี่ยนะครับถือจึงเขาจึงบอกกันไงล่ะว่าการกินไขมันปลากินน้ำมันปลาเนี่ยนะจะทำให้สมองดีขึ้นเหตุผลก็เพราะ ดี เอช เอ ตัวนี้แหละนะครับมันเป็นกรดไขมันสายยาวๆเลยนะที่มีคาร์บอนหลายๆตัวนะครับ ก็ถ้ากินปลาไม่พอก็เสริมเอาก็แล้วกันนะครับ โอเมก้าเก้านี้อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะมีมีงานวิจัยออกมาล่าสุดเลยนะบอกว่าไอตัวโอเมก้าเก้าเนี่ยนะครับ ที่เราพบได้นะในน้ำมันมะกอกเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับน้ำมันมะกอกเนี่ยเจอเจอน้ำมันไขมันโอเมก้าเก้าเยอะนะครับ โอเมก้าเก้าเนี่ยจะไปกระตุ้นยีนนะ longevity ยีนตัวหนึ่งที่ sirtuin นะครับเขากระตุ้น sirtuin และทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญนะเพราะฉะนั้นน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่น่าสนใจทีเดียวนะครับในบ้านเราถ้าไม่ใช่น้ำมันมะกอกก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องไปใช้พวกน้ำมันรำข้าวน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็มีโอเมก้าเก้าอยู่เยอะพอสมควรนะครับนะโปรตีนบอกแล้วนะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ต้องกินแหละนะยังไงก็เป็นพลังงานของเราแต่ว่าอาจจะต้อง เรากินคาร์โบไฮเดรตกันเยอะอะนะข้าวแป้งน้ำตาลขนมต่างๆอะเอาจริงๆเราก็กินกันเยอะคงไม่ต้องบอกให้กินเสริมนะครับก็ลดลงลดปริมาณคาร์โบไฮเดรตลงกินโปรตีนกินไขมันดีกินพวก ผักผลไม้ที่รสชาติไม่หวานมีไฟเบอร์ต่างๆมี micronutrient ต่างๆนะครับถ้าท่านกินแบบนี้นะก็อายุยืนขึ้นแน่ๆนะครับอันนี้ก็คือข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามครับคือท่านจะต้องนอนให้เพียงพอนะอันนี้สำคัญนะการการนอนของคนเรานี่สำคัญนะอย่าในวัยรุ่นยุคนี้เราเราชอบที่จะไปอะไรล่ะไม่ไม่เห็นความสำคัญของการนอนอะนะเรามักจะไปทำงานบ้างดูหนังบ้างอ่าจนเราลืมเวลานอนจะบอกว่าอย่าอดหลับอดนอนนะจะบอกว่าอย่าอดหลับอดนอนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรานอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับสักวันหนึ่งสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ร่างกายเรา reset ระบบนะฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเราเนี่ยนะครับอ่ามันจะต้องมี cycle ของมันมี rhythmic ของมันนะเขาเรียกว่ามี rhythm นะครับ อย่างเช่นตอนเราจะนอนเนี่ยนะ พอเราเริ่มง่วงขึ้นมาเนี่ย เมลาโทนินก็จะเริ่มออกมานะ พอเมลาโทนินออกมาเราง่วงนอนเราได้นอนแล้ว พอเราหลับไปสักพักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง growth hormone ก็ออกมา พอ growth hormone ออกมาเนี่ยก็จะเริ่มซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายเรานะ ให้กลับมาสู่สภาวะที่พร้อมใช้งานในวันรุ่งขึ้นใช่ไหมครับ พอ growth hormone ออกมาพอเราใกล้ๆตื่นนอนตอนเช้านะครับ ตัวฮอร์โมนที่ผลิตมาจากต่อมหมวกไตคือคอร์ติซอลก็จะเริ่มออกมานะ เห็นไหมว่าร่างกายเราเนี่ยมีระบบนาฬิกาเวลานะ เป็น circadian เป็น rhythmic นะครับ ที่จะต้องทำงานให้มันสอดประสานกันนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือการนอนนะ เพราะว่าตอนนอนเนี่ยแหละเป็นช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยมีรีมีการ reset ระบบนะครับ เพราะฉะนั้นนอนให้พอนอนให้ตรงเวลานะ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยควรจะควรจะประมาณนั้นเอาประมาณนั้นแล้วกันนะ ส่วนใครที่น้อยกว่านี้แล้วไม่เป็นไร หรือใครที่มากกว่านี้แล้วสดชื่นก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยทั่วๆไปแล้วการนอนหลับให้พอเพียงพอเนี่ยนะครับ มีความสำคัญกับ longevity คือการที่มีอายุยืนยาวนานได้นะครับ ข้อที่สี่ครับ ก็คือเรื่องของความเครียดครับ ความเครียดเนี่ยนะมีผลนะโดยตรงนะต่อทุกอย่างเลยนะ ความเครียดที่เป็นทุกอย่าง มีคำคำพูดหนึ่งนะ เขาพูดว่าดี เขาบอกว่าหัวเราะนี่รักษาทุกโรคนะ มีแฟนคลับเราคนหนึ่งคือคุณจิมนะ คุณจิมบอกคุณหมอถามมาคอมเมนต์อยู่ใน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 คลิปคลิปหนึ่งบอกว่าคุณหมอครับหัวเราะนี่เป็นยารักษาทุกโรคเลยจริงไหม ผมบอกโอ้โหจริงแท้แน่นอนนะครับ การที่เราไม่มีความเครียดเนี่ยนะครับนะกระตุ้นยีนทุกอย่างเลยนะครับ ให้ express ในทางที่ดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะผิวพรรณหน้าตาผมเผ้านะ ระบบการย่อยระบบอะไรต่างๆเนี่ยฮอร์โมนฮอร์โมนกลับมาปกติหมดเลยนะครับ แต่พอเราเครียดปั๊บนะเขาเรียกเครียดปั๊บเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะถูก shutdown หมดนะ เพื่อนๆสังเกตไหม พอเครียดปั๊บเนี่ยอาหารไม่ย่อยสมองคิดอะไรไม่ออกนะนะเพราะเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่ามัน shutdown ทุกอย่างเพื่อเอามาเลี้ยงเฉพาะอวัยวะที่สำคัญ เช่น heart หัวใจปั๊มปั๊มปั๊มนะสมองนี่ก็จะไปเด่นเฉพาะตรงก้านสมองนี่แหละเพื่อเอาชีวิตให้อยู่รอดได้นะไอ้สมองส่วนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นความเครียดนี่มีผลมากๆเลยนะครับต่อร่างกายนะ เวลาที่เราเกิดความเครียดขึ้นมาครับเพื่อนๆครับ ให้เราคิดในใจนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นปัญหาที่เราแก้ไขได้หรือเปล่านะ ถ้ามันเป็นปัญหาที่เราแก้ไขได้ก็ลุยเลยครับนะแก้ปัญหานั้นซะ เราจะได้ไม่ต้องเครียด แล้วเราก็วางแผนวาง strategy ต่างๆ เพื่อที่จะแก้ปัญหานั้นนะ พอเราวางแผนเสร็จแน่นอนแล้วเราบางทียังไม่ทันทำเลยนะ ยังไม่ทันแก้ปัญหานั้นเลยนะ แต่ความเครียดเนี่ยมันลดลงไปแล้วนะ เพราะเราวางแผนเรียบร้อยนะครับ และเราก็เพียงแต่ follow ไปตามแผนนั้นนะ อีกปัญหาหนึ่งของเราที่ทำให้เกิดความเครียดก็คือนะ ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ครับ เช่นยังไงก็แก้ไม่ได้ครับนะ เช่นฝนตกฟ้าคะนองลมพายุฤดูร้อนเข้าอย่างเงี้ยนะ เป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าคนคนนั้นจะเป็นนิสัยแบบนั้น คนคนนี้จะเป็นแบบนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมแก้ไขได้เลย ถูกต้องไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาปรับที่ใจดีกว่า ปัญหาที่แก้ได้ก็แก้ไป ปัญหาที่แก้ไม่ได้ท่านจะไปเครียดทำไม เพราะยังไงท่านก็แก้ไม่ได้อยู่ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราวางความเครียดลง ลองมองปัญหาต่างๆนะ ที่เรารู้สึกว่าเราเครียดเนี่ย ลองมองให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านมองมองปัญหาต่างๆเป็นแบบนี้ได้นะ เรามีความสันโดษ เรามีความพอเพียงนะ เราหยุดความเครียดได้ ชีวิตนะจะมีความสุขขึ้นเยอะๆนะ วันนี้ไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้วผมเอาเทคนิคนะในการที่จะลดความเครียดที่ดีๆเลยนะครับ มาบอกให้ฟังก็คือ การ breathing นะ การหายใจนะ เขาเรียกว่า breathing exercise นะครับ เพื่อนๆ ถ้ามีความเครียดอยู่แล้วก็นะ ให้นั่งแล้วหลับตานะครับ หายใจเข้ายาวๆนะครับ หายใจออกยาวๆนะครับ มีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกยาวๆสัก สามสี่ ลม นะ แล้วหลังจากนั้นเราแค่นั่งมองลมหายใจของเรา observe ลมหายใจเราไม่ต้องควบคุมอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องบอกว่ามันยาวหรือมันสั้น ไม่ต้องบังคับลม แค่ observe เฉยๆกับลมหายใจของเรานะครับ ทำอย่างนี้ดูสัก สิบ นาทีนะ แค่นี้เองนะ ความเครียดของเราก็จะ หายไปแล้วนะครับ จะลดลงไปได้อย่างมากเลยทีเดียว ไม่เชื่อก็ลองดูนะ breathing exercise เนี่ยเหมาะสำหรับที่การที่จะแก้ความเครียดได้มากๆเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับ ข้อสุดท้ายครับ เพื่อนๆควรจะหลีกเลี่ยงนะ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เราหลีกเลี่ยงได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่นบุหรี่ นะ ไอ้พวก ไอ้พวกนี้มันเป็น อ่า เขาเรียกว่า harmful habits คือเป็นพฤติกรรมอันตราย เอาอย่างนี้แล้วกัน พฤติกรรมอันตรายนะ เช่นบุหรี่ใช่ไหม เราไม่ได้มีความจำเป็นเลยถูกไหมที่เราจะต้องไปสูบบุหรี่ใช่ไหมครับ นะ เราไม่มีความจำเป็นเลยใช่ไหมที่เราจะต้องไปกินเหล้า เพื่อให้เมาไม้ควบคุมสติไม่อยู่เกิดไปทะเลาะเบาะแว้งไปตีกับคนนะครับ อันเนี้ยนะ เราควบคุมพฤติกรรมเหล่านี้เราให้ดีนะ หยุด harmful habits ต่างๆนะ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวก pollution นะนะ เช่นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย ตอนเนี้ยไม่มีใครไม่พูดถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะ แล้วก็หลบนะในที่ที่ อ่า เป็นห้องปิดนะ มีเครื่องฟอกอากาศใส่หน้ากากเป็นต้น ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อาจจะต้องไม่ ไม่ควรที่จะออกไปกลางแจ้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเรา อ่า ทำได้นะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมเอา ห้า เทคนิคนะที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวและแข็งแรงขึ้นมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมสรุปตอนท้ายนี้ สั้นๆอย่างนี้ ข้อที่หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่สอง กินอาหารที่ดีและเพียงพอต่อร่างกายนะครับ ข้อที่สาม นอนให้พอนะครับ ข้อที่สี่ ควบคุม จำกัดความเครียดของเราให้ดีนะครับ อย่าลืม breathing exercise อย่าลืมปัญญาในแง่ที่ว่าปัญหานั้นแก้ได้หรือแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ได้ก็แก้ไป แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางเขานะครับ และสุดท้ายก็คือ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความอันตรายต่อตัวเองนั่นแหละนะครับ ก็คือเรื่องของการ smoking สูบบุหรี่การดื่มสุรานะ หรือหลีกเลี่ยงพวกมลภาวะต่างๆนะครับ คิดว่า ห้า เทคนิคนี้นะ ลองทำตามให้มากขึ้นให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใครทำได้ผมรับประกันเลยนะ ว่าอายุยืนยาวแข็งแรงแน่ๆนะ อย่าลืมยิ้มให้กันหัวเราะให้กันทุกวันนะครับ แล้วชีวิตของท่านจะแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ ก็คิดว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับว่าผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ